Ska vi gå och köpa luva?
Du har lue hjemme.
Och ett, och ett skärp.
Du har massa hjemme også.
I don't have a scarf.
Mm.
I don't have a scarf. I really want a scarf.
ไม่ตัวเองตัวเองไม่ใส่อยู่แล้ว ตัวเองอยากจะ
Jo.
fixa hår och sån
Jag har ingenting i håret längre. Jag brukar fixa mitt hår i skolan.
Vad betyder คักเน่ด้วย
แมทธิวจัดทรงผม
จัดทรงผม
ที่โรงเรียน
ก่อนที่เราจะจัดทรงผมให้หล่อ
แมทธิวก็ใส่หมวกไปโรงเรียนตอนถึงโรงเรียนแมทธิวก็จัดจัดทรงผม
จะใส่หมวกไปโรงเรียน
Ja, för det är fuck.
พอไปถึงโรงเรียนแล้วก็จะไปจัดทรงผม
Ja, så det gör jag hela tiden.
สิเอาเฮ็ดหยังหมวกบัดเทอนี่
De är ganska coola.
บอกทุกคนว่า เราจะไปไหน
Jag vill ha en, jag vill ha en grå.
Grå.
En som du har, fast inte med sån
Som jag har.
köttbolle. Ja.
ทุกคนวันนี้อเล็กเขาเลิกเรียนห้าโมงใช่ไหม แล้วเขาก็จะไปกับเพื่อน เพราะว่า เค เอฟ ซี อ่ะมันเปิดใหม่ เพิ่งจะมี เค เอฟ ซี ที่ที่อุปซอลาที่เราอยู่ใกล้ๆอ่ะทุกคน ตรงที่เรากินพิซซ่าเนาะ
ใช่
เออ ตรงที่เรากินพิซซ่าฮัทนะทุกคนเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะ เออ ใกล้ๆตรงนั้น เขาเปิดใหม่ <laughs> โอ้ ใส่เสื้อหยองซื้อให้
อ่าฮะ
โอ้โหยังเท่ เออ แล้วทีนี้เอ่อพ่ออเล็กไปกับเพื่อนใช่ไหมไปกิน เค เอฟ ซี จริงๆอ่ะวันนี้อ่าแม่จะไปกับพ่อนั่นแหละ ไปคือพ่อแม่ของนักฟุตบอลเขานัดพบพบพบกันไง เจอกัน เราไปกินข้าวกันใช่ไหมแมท
ใช่
เออ แต่ว่าแมทธิวมันจะอยู่คนเดียวไงทุกคน แล้วทีนี้จะไม่มีใครทำกับข้าวให้กิน สรุปให้พ่อไปกับกับพ่อพ่อแม่แม่ของนักฟุตบอล
อืม
อีพ่อไปแล้วจ้ะอ่าทีนี้แมทธิวกับแม่สองคน
อืม
<laughs> เราก็จะไปหาอะไรกินวันนี้แม่ก็ไม่ทำเพราะว่าทำกันกินสองคนเนาะแมทเนาะ
อืม
เออ ใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วทุกคน นั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปกิน ไหนตัวเองเลือกที่จะไปกินที่ไหนอะ
โคตร
food court
ไม่ได้กินนาน
ไม่ได้กินนานแล้ว โอเค ไม่พ้นเคบับอีกใช่ไหม
ไหน
<laughs> เออ ไปตามแมทธิวจ้ะ
อืม
เออ นั่นแหละ โอ้ยแม่เจ็บข้อเท้านี่
ไม่ใส่ถุงมือบ่ไม่ใส่
ไม่ใช่ถุงมือ แม่เจ็บไอ้เท้าแม่
ไม่แม่น้ำมันหนาว
มันหนาวดอกอ่ะโว้ Jag ser ingenting.
โอเคแล้วก็
แมทธิวหนาวทุกคน แมทธิวบอกว่ามันหนาวหู <laughs> ถ้าตัวเองไม่ใส่ไอ้หมวกเหมือนแม่เนาะแม่ใส่สิแม่
ต้องต้องมี
โค้ชเขาส่งรายชื่อมาหรือยัง ยัง จะได้ไปไหมพรุ่งนี้
Jag vet inte alltså. Det är tufft.
จะได้ไปแข่งไหม
Ja.
มานั่ง food court กินมื้อค่ำกับเขียโอ้น่ากินจัง
ไม่ได้สอนอะไร
แม่ได้ซอสอะไร ซอสน่ากินนะ โอ้ดูแมทธิว
ว้าว
ว้าว น่ากิน กินครับ กินครับ ของแม่เป็นหมู ของแมทธิวเป็นเนื้อ เคบับ แมทธิวลองเอาช้อน เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะให้จิ้ม อันนี้อ่ะ ชิมดูว่ามันเป็นอะไร ซอสกระเทียม
Bearnaise.
บันเนสอ่าเอ มายองเนสทุกคน
Bearnaise?
ฮะ
Bearnaise.
เบเนสซอสอ๋อ ซอสไข่ เป็นซอสไข่ อืม อร่อยไหม ซอสนี่อร่อยมาก ครั้งแรกที่แม่สั่งแบบนี้นะทุกคน อืม
Jag tror den kommer jättegod.
อืม กินข้าวกันสองคน Skål
ไปเอากระดาษ
เอาตัวเองไม่ได้ไปเอาอะไปเอาได้ปะ กิน อร่อยมาก กินเฟรนช์ฟรายก่อน <laughs> ดู smaka.
Vad fan.
อะไรแมทธิวบอกว่าอร่อยทุกคน อืม
Ja, gott.
อร่อย ตอนแรก ตอนแรกแม่จะสั่งแบบเป็นปลาแซลมอนย่างใช่ไหมที่เคยกินอ่ะ <laughs> วันนี้เปลี่ยนใจ <laughs> แต่ก็อร่อยดีเนาะ สลัด แตก ว่าแต่ฮะล่ะ ทุกคนว่านี่อะไร เออไอ้นี่ปะหน่อไม้ฝรั่งไหมลูก สีขาวอะ
Kanske.
ฮะ แม่ไม่ให้แม่ให้ชิมมันฝเออหน่อไม้ฝรั่ง มีสองชิ้น นี่ชิ้นนี้ นี่ มันดองไงเออหน่อไม้ฝรั่งกระป๋องอะ แต่อีเก ฮะ อร่อย สลัดน่ากินนะ สลัด อืม อืม
Mhm.
อร่อย คือมันเต็มจานอะไม่รู้จะหั่นตรงไหนอะ ชวนแมทธิวไปกินซูชิ แมทธิวบอกว่า ไม่ <laughs> ไม่ใช่สไตล์เขา
อืม
เอาตรงนี้สักนิดหนึ่ง <laughs> กดมา อืม อืม พรุ่งนี้มีแข่งที่ไหนนะ
Sundsvall.
เดินทางกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่ง รายชื่อเขาส่งมายัง ได้ไปไหม
ได้ไป
ได้ไป โอ้ดีใจด้วยนะ แต่แม่อยากไปดูเหมือนกันนะสามชั่วโมง
Ja, då får jag åka hem. För จะจะไปกับยูสิบหกด้วย
ไปกับยูสิบหกด้วย
เขาก็เล่น De har samma schema som oss.
เหรอ เหรอ
ก็ไม่ใช่ก็ต้องแข่งใช่ไหม
อืม
อาบน้ำแล้วก็ต้องดูยูสิบหก
เหรอ
ก่อนกลับบ้าน
เหรอ
ใช้เวลานานด้วย
ต้องดูเหรอ
ถ้าถ้าแม่กับพ่อไป
เออ
แล้วกลับบ้าน แม่กับพ่อ
เหรอ คือเรามาก่อนได้ใช่ไหม จริงเหรอ แน่ใจ
Om dere kommer og ser,
อ๋อ
jeg får kjøre hjem med dere.
อ๋อ โอเค
Jeg trenger ikke vente.
อ๋อ คือเออแมทธิว แมทธิวเขามีรายชื่อได้ไปดีใจด้วยนะ ถูกคัดเลือกไปแล้วพรุ่งนี้
อืม
อืม คือเขาไม่มาตักตรงนี้เออบ้าหรือเปล่า คือเขาไม่ตักตรงนี้อะทุกคน ปกติมันจะเดินไปทางนี้ได้ใช่ไหม ตักแต่ตรงนี้ <laughs> ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน แมทธิวคนหนาวเฮง หนาวจนปากสั่น ไปเดิน